เช้าวันนี้วันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ หกโมงนะคะ พ่อก็ไปจูงควายนะคะ ที่หลานชายเอามาล่ามไว้ที่สวนนะคะ ก็มีมาหลายตัวเลยเนี่ยค่ะ ล่ามไว้ลานในจุดนี้นะคะ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ เวลาหลานชายเอามานะคะ ก็ควายก็จะมาพักนอนกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นพื้นดินนะคะ จะไม่มีหญ้า เพราะฉะนั้นพ่อก็เลยต้องตื่นเช้ามานะคะ ก็ปล่อยควายนะคะ แล้วก็ <laughs> จูงควายมากินหญ้าบริเวณกำแพงหน้าบ้านนะคะ ในส่วนที่หน้าบ้านในส่วนนี้นะคะ ก็จะมีหญ้าขึ้นรกเลยนะคะ เรายังไม่ได้ตัด ก็เลยให้ควายมากินหญ้า ตัดหญ้าแทนคนไปก่อน <laughs> เนี่ยค่ะ หลังจากควายกินหญ้าแล้วนะคะ พ่อก็จูงควายไปที่นานะคะ ในส่วนที่หลานเลี้ยงควายอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จูงควายไปให้หลานชายนะคะ ดูสิ หลานชายอยากจะเลี้ยงควาย แต่ก็มาตกภาระอยู่ที่ตานะคะ ตาอายุ แปดสิบหก แล้วนะคะ ปีนี้ แปดสิบห้า แปดสิบหก แล้วก็ยังจะต้องมานั่งทำแบบนี้ให้หลานอีกเนาะ